สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่รายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นัตตี้ขออาสาเป็นไกด์ค่ะ พาเพื่อนเนี่ยชมความงามของเกาะรัตนโกสินทร์ในมุมมองใหม่ แบกเป้ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนัตตี้จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกับพี่จุนค่ะ ที่จะพาเรานะคะมาเที่ยวทริปนี้ค่ะ แต่ว่าความพิเศษนะคะ เราไม่ได้ขึ้นรถไปค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เดินชิวๆด้วยค่ะ แต่เราไปด้วยเต้นเต้นเต้น ว้าว พี่จุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าตัวนี้เครื่องมันชื่อว่าอะไรคะ
นี่เป็น Segway ครับ เราเรียกว่า Segway
แล้วเราจะขี่มันควบคุมมันได้ยังไงคะ
ก็ง่ายๆครับหลักการทรงตัวของตัวเราเองแค่นั้นเอง
หลังจากที่เรานะคะได้ดูวิดีโอสร้างความมั่นใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกับ Segway ของจริงเลยดีกว่าค่ะ พี่จุนว่านัตตี้พอได้หรือยังอะคะ
ได้แล้วครับ พร้อมที่จะออกตัวแล้ว
งั้นเราก็ สตาร์ทกันเลยค่ะ
ได้เลย
เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แดนศาลหลักเมืองค่ะ เห็นทั้งสนามหลวง เห็นทั้งวัดพระแก้วเลยนะคะ Segway สามารถรองรับพื้นอะไรได้บ้างอะคะ
มันวิ่งได้ทุกพื้นผิวอยู่แล้วครับ ก็คือไม่ว่าทางขรุขระทางลูกรัง
อ๋อ
หรือว่าทางฟุตบาทบนถนนอะไรเงี้ย Segway มันวิ่งได้อยู่แล้ว
เฮ้ วันนี้นะคะนัตตี้ก็ได้พาเพื่อนเนี่ย TOUR คร่าวๆบางส่วนแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศจริง อยากได้ความประทับใจด้วยตัวเองนะคะทำยังไงคะพี่จุน
ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Segway Tour Thailand นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ท่าเรือมหาราช
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เวลาที่เราออกนอกบ้านไปแล้วเนี่ย ผิวเรานะคะจะเจอแดดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนออกจากบ้านนัตตี้แนะนำว่าเรานะคะ ควรจะเลือกครีมกันแดดค่ะ ทานะคะแล้วก็ต้องเหมาะกับเราด้วยค่ะในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
ทั้ง UVA และก็ UVB เนี่ยต่างก็ส่งผลทำให้ผิวของเราเสียค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรเลือกครีมกันแดดกันให้เหมาะสม ดูที่กิจกรรมค่ะ ออกกำลังกายกลางแจ้ง มีเหงื่อว่ายน้ำ ควรเลือกที่มี SPF สูงค่ะ และเลือกประเภทที่กันน้ำได้ ส่วนเพื่อนที่สงสัยว่าควรทากี่ครั้งต่อวันก็ง่ายๆค่ะ อยู่ในออฟฟิศห้องแอร์วันละครั้งก็เพียงพอค่ะ แต่ถ้าต้องทำงานกลางแดดโดนลม อาจจะทาเติม ทาว่ายน้ำเนี่ยทาทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะเวลาของรายการ Modess Update Trend นะคะ ก็หมดลงแล้วค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกับกิจกรรมนี้นะคะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นนะคะที่จะได้เข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีสุดฮอตค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอนเสิร์ตแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้สุดๆค่ะ ผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ เจอกันใหม่ในเทรนด์หน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ